ค่ะทิปเมื่อกี้ตัดไปเนาะก็คือหมายถึงว่าเสด็จพ่อองค์เพชรก็ต้องการสอนมากๆนะคะตอนแรกก็แบบมีบังคับนิดๆอย่างเงี้ย <laughs> เอาทองไปขายหรืออะไรแต่พอเราก็ตัดใจทำท่านเพราะตัดใจทำตามท่านเพราะรู้ไงว่าสิ่งที่ท่านนำมาทั้งหมดเนี่ยไม่เคยมีอะไรเลยที่จะได้ไม่ดีนะคะพอทำตามท่านเนี่ยมันเหมือนกับทรัพย์สมบัติมันงอกเงยแต่ว่าเราจะต้องทำใจให้มันได้นะคือไม่ใช่ว่าถูกบังคับแล้วก็ยังโยเยงองแงกับความเสียดายอะถ้าอย่างนั้นท่านก็บอกไม่ต้องทำถ้าจะทำความดีที่ยิ่งที่ยากและจิตใจยังเป็นอย่างนี้ไม่ต้องทำนะคะไม่ต้องไปเอาขั้นความดีที่มันสูงกว่าเพราะสติปัญญายังไม่ถึงเนี่ยท่านก็สอนตรงๆนะก็เราต้องปรับปัญญาตามนะคะว่าถูกต้องถ้าเกิดสมมติเรามีลมหายใจแค่ณตอนนี้ที่เรายังมีทรัพย์สินในครอบครอง ทรัพย์สินนี้มันควรจะ ไปช่วยเราในปรโลกนะคะทรัพย์สินนี้ควรจะเปลี่ยนแปลงเป็นบุญไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงมานั่งเก็บกับอนาคตที่ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะคะดังนั้นก็เมื่อทำตามเนี่ยก็คือรอดมาได้เรื่อยๆนะคะและอีกอย่างนึงเสด็จพ่อเพชรก็ คือจริงๆไม่ใช่ดำริท่านนะคะแต่ว่ามันก็เป็นไปในวิถีของเส้นทางที่ท่านมาเนี่ยนะคะก็มีพลังอำนาจของอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเป็นเขาเรียกว่าศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์พลังงานนะคะมาช่วยเหลือนะคะมาช่วยเหลือในการสร้างบุญบารมีของเราก็บุญเราก็ต้องสร้างนะคะไม่ใช่ไม่สร้างแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นพลังงานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวช่วยนะคะที่จะทำให้มันเหนื่อยให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะคะเพราะว่ารวมตบะบุญญาฤทธิ์ของ เหล่าสัมมาเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิทั้งนั้นเลยนะคะเราจะไม่ติดหนี้บุญเทวดาให้เกิดมาตามชดใช้กันอีกนะคะเป็นการแลกกันไปเลยเพราะว่าเทวดาเอาค่าครูไปเป็นทานบารมีของท่านนะคะทานบารมีในที่นี้คือเงินท่านเนี่ยแหละเงินค่าครูเป็นทรัพย์อยู่ในเมืองมนุษย์แล้วนะ ก็จะใช้ให้อย่างพี่มิ้นเนี่ยนะคะที่ท่านไว้ใจเนี่ยไปทำบุญในส่วนของท่านนะไม่ใช่เกี่ยวกับเงินของตัวเองนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นบุญของเทวดาและเทวดาเนี่ยทำบุญปุ๊บบุญเนี่ยสำเร็จเป็นบุญญาฤทธิ์แก่ท่านเลยแล้วท่านก็กลับมาช่วยเราได้แต่ตอนกลับมาช่วยเนี่ยต้องดูอีกนะว่ามีวาระช่วยกันได้หรือเปล่านี่คือวิถีของกรรมนะคะแล้วก็การช่วยเหลือกันผ่านอัญมณีนะคะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายในการสร้างเหตุปัจจัยกันนะคะแล้วมนุษย์เนี่ย จริงๆยากนะคะที่จะได้ครองของที่สูงค่าที่เต็มไปด้วยฐานบารมีอันเต็มไปด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งจิตผู้มีบุญญาฤทธิ์ในทางบริสุทธิ์นั่นคือจากจิตเทวดาพระโสดาบันอย่างเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะถ้าเทวดาไม่ได้มาถือเหตุแห่งการว่าอยากจะสร้างทานบารมีในโลกมนุษย์แล้วมาอาราธนาบารมีขอให้ท่านนำพาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วมายังโลกก็ไม่มีนะคะก็ไม่มีเรื่องนี้ดังนั้นก็จึงเป็นของยากแล้วก็น่าอนุโมทนาน่าสาธุกับบารมีของทุกๆท่านที่จะได้ครองนะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะตรงนี้เป็น part ของความเชื่อส่วนบุคคลถ้าเรา anti เราก็ไม่ต้องไป part นั้นนะคะก็แค่รับฟัง ธรรมะของเสด็จพ่อองค์เพชรก็พอนะคะแล้วต่อไปเนี่ยเหตุปัจจัยมันพูดยากนะคะบางคนติดตามธรรมะมา3 ปี ไม่เข้าใจหรอกเรื่องอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแต่ไปไปมาๆก็เริ่มบูชาแล้วเริ่มบูชาแล้วเขาก็จะสัมผัสได้เองหรือไม่ก็ไม่บูชาแต่ก็สนับสนุนในทุกๆอย่างอะไรแบบเนี้ยมันก็พูดยากนะคะตอนนี้มันก็จะต้องมีบุญสัมพันธ์ในการครอบครองเหมือนกันนะบางทีก็มีบุญสัมพันธ์กันแค่รับฟังธรรมะแต่บางทีก็มีบุญสัมพันธ์ไปมากกว่านั้นก็มาได้เกื้อกูลเทวดากลับนะคะเทวดาก็เกื้อกูลมนุษย์กลับอันนี้หมายถึงเทวดาเหล่าอื่นนะที่กำลังสร้างบารมีอยู่อย่างเสด็จพ่อของเพชรเนี่ยท่านไม่จำเป็นที่จะต้องมาสร้างบารมีท่านมาเกิดแล้วนะคะท่านสามารถนิพพานบนสวรรค์ชั้นนั้นๆได้เลยนะแต่ต้องอยู่ทำงาน ในยุคพระศรีอาริยเมตไตรก่อนนะนี่ก็เป็น วิถีนะคะของเทวดานะคะแล้วก็การปฏิบัติธรรมด้วยดังนั้นพี่มินก็ขอฝากสำหรับ เรื่องนี้ไว้นะคะเรื่องอำนาจบุญนะทำให้สุดก่อนทำให้สุดขุดให้ถึงนะคะแล้วเมื่อนั้นเราไม่ต้องนั่งนึกคิดอะไรอะค่ะมันเป็นเรื่องของอำนาจบุญและที่จะนำพาวิถีแห่งการช่วยเหลือมาช่วยเราเองและเราจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงเกิดในวัฏสงสารนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ